ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบกิจกรรมให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแตนด้านหลังนะครับ และด้านหน้านะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลป้าแตนกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีประเด็นสงสัยจาก เอฟ ซี นะครับว่าเงินต่างๆที่ เอฟ ซี ร่วมสมทบทุนมาเนี่ยที่เป็นเงินสดไม่ได้โอนมานะครับ ทางลุงพลป้าแตนเนี่ยได้มีการจดหรือบันทึกไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งทางลุงพลก็บอกแล้วนะครับว่า เงินที่นอกเหนือจากบัญชีมีการจดทุกรายการ จะ ยี่สิบ บาท หกสิบ บาท ก็มีการจดบันทึกไว้หมดนะครับ ไม่มีการโยกย้ายไปไหน ซึ่งถ้าบางคนเนี่ยให้มาไม่ได้บอกวัตถุประสงค์นะครับ ทางลุงพลก็จะถือว่ามาสมทบสร้างองค์พ่อปู่พญานาค ซึ่งถ้าใครระบุว่าทำพื้นศาลาก็จะระบุตาม เอฟ ซี ต้องการทุกรายการ และทาง เอฟ ซี บางคนนะครับ เขาก็ฝากมากับทางยูทูบเบอร์ เขาก็จะมามอบและทำคลิปเอาไว้เพื่อป้องกันการลืม และให้ เอฟ ซี มั่นใจนะครับว่าเงินที่ท่านร่วมบุญมานั้นนะครับ ได้ถึงมือและได้ตามวัตถุประสงค์แน่นอน ฉะนั้นนะครับ เอฟ ซี ก็สามารถตรวจสอบได้ และป้าแตนนะครับก็ได้ฝากบอกนะครับว่าเงินที่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญมาเนี่ย ถ้าเอาไปทำอะไรที่ไม่ดีของมันแรงนะครับ และมันบาปมาก และถ้าเราทำดีแค่ไหน ถ้าคนจะมองไม่ดีมันก็ไม่ดี ฉะนั้นป้าแตนเองนะครับก็บอกว่าแกทำดีที่สุดแล้วนะครับ เหรียญมันยังมีสองด้าน มีด้านดีกับด้านไม่ดีก็อยู่ที่คนจะมอง และขอบคุณสำหรับคนที่คิดดีนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้ ซึ่งลุงภูก็มองว่าเดี๋ยวงานทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ ทางลุงพลป้าแตนเขาก็จะออกมาแจกแจงทุกอย่างให้ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญเนี่ยทราบ โดยที่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ และฝากไปยังเพจที่คอยออกมาตรวจสอบนะครับ ว่าสบายใจได้เลย ฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ ก็ขอให้สายบุญมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องแน่นอน โดยที่ลุงพลและป้าแตนนะครับ ยืนยันชัดเจนนะครับ ว่าจะไม่มีการเอามาใช้ส่วนตัวอย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ